ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ ผู้หญิงหลายๆคนนะคะ จะเริ่มมีอาการของการตั้งครรภ์เมื่อประจำเดือนขาดหายไปแล้วประมาณ สี่ สัปดาห์ แต่อาการทั่วไปที่พบได้นะคะ ในสัปดาห์แรกหลังการปฏิสนธินะคะ อาจมีการคัดหรือเจ็บเต้านม คลื่นไส้ อาเจียน แล้วก็ปัสสาวะบ่อยๆได้ ซึ่งเป็นอาการที่เหมือนกับอาการก่อนมีประจำเดือนเลยค่ะ
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ เซอร์ไพรส์ การตั้งครรภ์หนึ่งสัปดาห์ ยังไม่ถือว่าเป็นการตั้งครรภ์ อ้าว ทำไม ยังไงล่ะ เรามาหาคำตอบกันในคลิปนี้นะคะ โดยปกติแล้วนะคะ การนับอายุครรภ์ของการตั้งครรภ์นะคะ คุณหมอจะนับอายุครรภ์จากวันแรกของการมีประจำเดือนรอบสุดท้าย แอล เอ็ม พี หรือ Last Menstrual Period เนื่องจากการตกไข่และการปฏิสนธินะคะ เป็นเรื่องยากที่จะระบุวันได้อย่างแม่นยำ แต่การสังเกตจากการมีประจำเดือนหรือรอบประจำเดือนจะเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายกว่า ดังนั้นอายุครรภ์หนึ่งสัปดาห์ในทางการแพทย์นะคะ ก็คือการอยู่ในช่วงของการมีประจำเดือน และยังไม่ได้ตั้งครรภ์ คุณแม่จะเริ่มอุ้มท้องทารกก็ต่อเมื่อเข้าสู่สัปดาห์ที่สองหรือสาม ขึ้นอยู่กับระยะรอบเดือนของคุณแม่แต่ละคนค่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณแม่นะคะ มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีอาการตั้งครรภ์เกิดขึ้น อายุครรภ์นั้นนะคะ ไม่ใช่อายุครรภ์หนึ่งสัปดาห์ค่ะ แต่เป็นการตั้งครรภ์ที่อายุครรภ์สี่สัปดาห์แล้วทางการแพทย์ ซึ่งการอธิบายอายุครรภ์นี้นะคะ ถ้าคุณแม่ท่านไหนสงสัยนะคะ ก็สามารถปรึกษาหรือว่าสอบถามคุณหมอได้เมื่อคุณแม่ไปฝากครรภ์ ถ้าหากคุณแม่ตั้งครรภ์ได้หนึ่งสัปดาห์นะคะ ให้คุณแม่ทราบไว้ก่อนนะคะว่านี่คือระยะเริ่มต้นนะคะ คุณแม่อาจจะมีอาการหลายๆอย่างคล้ายกับอาการก่อนมีประจำเดือน แต่ทางการแพทย์นะคะ ยังไม่ถือว่าเป็นการตั้งครรภ์ อาการเหล่านี้นะคะ อาจกินเวลา สามถึงเจ็ด วันแล้วแต่บุคคลค่ะ ซึ่งอาการก็จะมีดังต่อไปนี้นะคะ มีเลือดออกจากช่องคลอด เกิดจากการที่เยื่อบุโพรงมดลูกเดิมที่ร่างกายสร้างไว้เพื่อรับการตั้งครรภ์ได้ถูกผลัดออกมานะคะ สองนะคะ มีอาการปวดหลังส่วนล่างแล้วก็ปวดท้องเพราะการที่เยื่อบุโพรงมดลูกจะหลุดออกมาได้นั้นนะคะ มดลูกจะมีการบีบรัดตัว ทำให้คุณแม่มีอาการปวดหลังแล้วก็ปวดท้องได้ สามนะคะ คุณแม่บางคนอาจจะมีอาการบวม เพราะฮอร์โมนที่แปรปรวนนะคะ อาจจะทำให้ผู้หญิงบางคนนะคะ มีอาการมีหน้าท้อง มีท้องป่อง ในขณะที่ก่อนหรือในขณะมีประจำเดือน สี่นะคะ มีอารมณ์ที่แปรปรวน หงุดหงิดง่าย เดี๋ยวร้องไห้ เดี๋ยวโมโห คล้ายๆกับก่อนมีประจำเดือน และห้านะคะ มีอาการปวดหัวอาจจะพบได้ว่าคุณแม่หรือคุณผู้หญิงบางคนนะคะ มักมีอาการปวดหัวหรือมีอาการไมเกรนกำเริบในขณะที่จะมีประจำเดือน อย่าลืมนะคะว่าคุณแม่ยังไม่ได้อุ้มท้องทารกอยู่จริงๆนะคะ ร่างกายของคุณแม่นะคะจะกำจัดเยื่อบุโพรงมดลูกของเดือนที่แล้วทิ้งไป และกำลังเริ่มสร้างใหม่ ซึ่งจะเป็นที่ฝังตัวของไข่ที่ปฏิสนธิของเดือนถัดไป ซึ่งถ้าหากว่าคุณแม่โชคดี มีการปฏิสนธิเกิดขึ้น ไข่ที่ปฏิสนธิแล้วก็กำลังจะเดินทางมาฝังตัวบริเวณโพรงมดลูกที่กำลังสร้างขึ้นใหม่นี้ ซึ่งถ้าหากว่ามีการปฏิสนธิหรือมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะคะ สัญญาณแรกของการตั้งครรภ์เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วจะไม่เกิดขึ้นทันที ผู้หญิงหลายๆคนนะคะ จะเริ่มมีอาการของการตั้งครรภ์เมื่อประจำเดือนขาดหายไปแล้วประมาณสี่สัปดาห์ นับจากวันที่ประจำเดือนควรจะมานะคะ นับไปประมาณสี่สัปดาห์จึงเริ่มมีอาการของคนตั้งครรภ์ค่ะแต่อาการทั่วไปที่พบได้นะคะ ในสัปดาห์แรกหลังการปฏิสนธินะคะ อาจมีการคัดหรือเจ็บเต้านม คลื่นไส้ อาเจียน แล้วก็ปัสสาวะบ่อยๆได้ ซึ่งเป็นอาการที่เหมือนกับอาการก่อนมีประจำเดือนเลยค่ะ ถ้าหากว่าเป็นการตั้งครรภ์หนึ่งสัปดาห์นะคะ ตามการนับของแพทย์นะคะ ก็นับจากวันแรกของการมีประจำเดือนรอบสุดท้ายนะคะ ถ้าหากว่าเป็นการตั้งครรภ์หนึ่งสัปดาห์แบบนี้นะคะ ทางหมอนะคะ จะยังไม่แนะนำให้คุณแม่อัลตราซาวด์ถ้าหากว่าเป็นในกรณีของคุณแม่นะคะ ที่มีภาวะมีบุตรยากนะคะ หรือคุณแม่ที่พยายามจะตั้งครรภ์มาหลายครั้งแล้วนะคะ แล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยตั้งครรภ์อายุครรภ์หนึ่งสัปดาห์อยู่หรือเปล่า ไปขอคุณหมออัลตราซาวด์คุณหมอก็จะอัลตราซาวด์ให้ แต่สิ่งที่คุณหมอจะเน้นนะคะ จากการอัลตราซาวด์ก็คือ เพื่ออัลตราซาวด์ตรวจดูเนื้องอก หรือดูว่ามีถุงไข่ ซึ่งเจริญเติบโตขึ้นมาเป็นไข่นะคะ กี่ถุงอยู่ในรังไข่ และเพื่อประเมินความหนาของเยื่อบุโพรงมดลูก ในกรณีที่มีปัญหาเกิดขึ้น คุณหมออาจจะมีการรักษาต่างๆ เพื่อช่วยให้คุณแม่ตั้งครรภ์ได้ง่ายขึ้น แต่การอัลตราซาวด์นี้ไม่ได้เพื่ออัลตราซาวด์เพื่อเข้าไปดูตัวเด็ก หรือดูถุงของการตั้งครรภ์สำหรับครอบครัวไหนนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่กำลังรอคอยเจ้าตัวเล็ก หรือเตรียมตัวที่จะมีน้องนะคะ ก็มีเคล็ดลับในการเตรียมตัวดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ คุณพ่อคุณแม่ควรเลิกพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆที่ทำลายสุขภาพ เช่น สูบบุหรี่ ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ นอนดึก อันนี้ควรเลิกเลยนะคะ ถึงแม้กระทั่งคุณแม่จะไม่ได้เป็นผู้สูบบุหรี่นะคะ คุณพ่อสูบ คุณแม่ก็จะเป็นบุหรี่มือสอง ได้รับควันบุหรี่ก็เปรียบเสมือนการสูบบุหรี่ด้วยตนเองค่ะสองนะคะ เสริมด้วยวิตามินบำรุงร่างกายต่างๆ โดยเฉพาะโฟเลตนะคะ คุณแม่นะคะ ควรได้รับโฟเลตวันละประมาณ สี่ร้อย มิลลิกรัม เพื่อเข้าไปสร้างเม็ดเลือดนะคะ แล้วก็ช่วยให้ไข่นั้นสมบูรณ์มากขึ้น ช่วยลดความพิการของทารกลงได้มาก แนะนำนะคะ ให้กิน สาม เดือนก่อนตั้งครรภ์ค่ะ จะดีมากๆเลย และสามนะคะ สิ่งที่ดีมากๆที่ควรจะทำคือให้คุณแม่นะคะ จดบันทึกการมีประจำเดือนของตนเองค่ะ ยิ่งบันทึกได้ถี่เท่าไหร่จะยิ่งดี เพราะจะใช้ในการประเมินนะคะว่าคุณแม่เนี่ยมีไข่ตกวันไหน ควรจะมีเพศสัมพันธ์วันไหนให้ตรงเป๊ะๆที่เจ้าตัวเล็กจะมาหาเรานะคะ และการจดบันทึกรอบประจำเดือนก็จะช่วยในการคำนวณอายุครรภ์ค่ะ แต่ถ้าหากว่าครอบครัวไหนนะคะ มีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง เป็นเวลา หนึ่ง ปีติดต่อกัน โดยที่ระหว่างนั้นไม่ได้คุมกำเนิดด้วยวิธีใดเลยนะคะ แล้วเจ้าตัวเล็กก็ยังไม่มาสักทีนะคะ แนะนำว่าควรปรึกษาแพทย์คลินิกมีบุตรยากค่ะ การปรึกษาแพทย์คลินิกมีบุตรยากไม่ได้น่ากลัว และไม่ได้หมายความว่าเราเป็นหมันนะคะ แต่เป็นการตรวจเช็คสุขภาพให้พร้อมนะคะ เพื่อที่ถ้ามีปัญหานิดหน่อยก็สามารถแก้ได้ทัน แต่ถ้าหากว่าทิ้งไว้นานตามธรรมชาติปล่อยไปเรื่อยๆ อายุที่มากขึ้นนะคะ จะทำให้โอกาสในการตั้งครรภ์ลดลงเรื่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าอยากมีเจ้าตัวเล็กเร็วๆนะคะ ปรึกษาเร็วโอกาสก็จะมีเยอะค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย